แสงสีทองที่ส่องประกายอย่างสวยงามยามค่ำคืนจากตุ๊กตาโคมไฟมังกรความยาว ยี่สิบ เมตร ในปีมงคลมังกรทอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งตระหง่านบริเวณหอนาฬิกาวงเวียนสุรินทร์อำเภอเมืองภูเก็ต สร้างสีสันในช่วงประเพณีถือศีลกินผักให้คึกคัก รอบๆวงเวียนแห่งนี้ยังมีสัตว์มงคลในตำนานที่กินพืชเป็นอาหารอย่างกิเลนมาร่วมสร้างสีสันในประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตรวมถึงโคมไฟเจ้าแม่กวนอิมพันมือบริเวณวงเวียนสุริยเดชและโคมไฟนางฟ้าเพื่อสื่อถึงคุณงามความดีในการปกครองบ้านเมืองและคุ้มครองประชาชนที่ร่วมถือศีลกินผัก
เรื่องโคมไฟเนี่ยทำมาเป็นปีที่สองนะครับก็ได้รับความการตอบรับที่ดีนะคิดว่าต่อต่อไปนี้ก็คงก็จะทำในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการกินผักนะ สับเปลี่ยนไปในแต่ละปีนะฮะ
นอกจากศาลเจ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในช่วงประเพณีถือศีลกินผักแล้วบริเวณวงเวียนสุรินทร์และลานนวมินทร์ในเขตเทศบาลนครภูเก็ตซึ่งเป็นจุดสำคัญในการประกอบพิธีกรรมในช่วงกินผักได้ถูกตกแต่งสวยงามตระการตาด้วยโคมไฟรูปแบบต่างๆทำให้ชาวภูเก็ตตลอดถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกตลอดทั้งวัน
พาลูกกับครอบครัวมาค่ะ มาเที่ยวสีสันตอนกลางคืนด้วยค่ะ มันสวยเวลามันตอนกลางคืนมันมีแสงแล้วก็มันมีความหมายด้วยค่ะ
โคมไฟรูปเทพเจ้าและสัตว์มงคลในตำนานเป็นฝีมือการออกแบบและตกแต่งโดยช่างผู้ชำนาญการจากเมืองเฉินตูประเทศจีนซึ่งเทศบาลนครภูเก็ตได้นำมาติดตั้งในช่วงประเพณีถือศีลกินผักเพื่อสร้างสีสันในยามค่ำคืนทำให้วงเวียนสุรินทร์แห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดในจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง
นอกจากนักท่องเที่ยวนะคะจะได้สัมผัสกับอีกหนึ่งประเพณีที่ดีงามของจังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะยังได้สัมผัสกับสีสันการท่องเที่ยวในยามราตรีที่จังหวัดภูเก็ตอีกด้วยค่ะ